ยกมานี่คือ200ไม้
ใช่
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะผมยืนดูเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหไม้ละ10 บาทเองนะครับมี4ลูก นะ เดี๋ยวถามอีกทีหนึ่งเป็นลูกชิ้นอะไรนะครับ
ลูกชิ้นหมูยอครับ
ลูกชิ้นหมูยอนะครับครูทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ย่างนี่เลยนะครับใน หม้อดินนะครับ
หม้อดินใช้เตาถ่าน
เหมือนย่างแล้วก็อบไปในตัวด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวจะปิดฝาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ปิดครับต้องปิดครับ
ปิด อ๋อปิดฝาแบบนั้นเนาะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ปิดเนี่ยน้ำมันจะไม่แห้ง
อ๋อ ลูกชิ้นนี่มันจะไม่ฉ่ำเลยมันจะแห้งๆเลยใช่ไหมครับแต่ข้างในมันฉ่ำนะ
ใช่ใช่ คือเราปิดฝาเนี้ยเอาไม้ใหม่อย่างเงี้ยมันจะเปียกเห็นไหมเนี่ย
อ่าเปียกๆแล้วก็ปิดฝา
เปียกเปียก เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแห้งอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวจะแห้งๆแบบนี้ โอ้นี่นะครับทำไม่ทันเลยนะครับทั้งหมดนี่ก็เรียกว่าโอ้โหวันนี้ หลายร้อยไม้แล้วนะครับนี่ หม้อเขานี่ก็มาตั้งได้นะแบบนี้นะตั้งเทิร์นได้เลยนะสั่งทำพิเศษนะครับเป็นหม้อดินแท้ๆเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นเตาถ่านนะ อ่ะ ตลาดน้ำบางคล้านะครับ
หม้อดิน
เสาร์อาทิตย์แล้วก็ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแล้วก็มีงานอื่นๆอีเวนต์อื่นๆก็อยู่ที่สถานการณ์นะครับ
ใช่